2,700,000กว่าแล้วว่าโอ้ลอดแม่กูลอด สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Bomberman Sayhi สำหรับวันนี้บอมก็มาในลุคแบบเปรี้ยวๆหวานๆอะไรอย่างนี้วันนี้นะครับบอมก็ไม่มีอะไรมากก็จะมาทำ react กับเพลงใหม่กระแสกำลังมาตอนนี้ชื่อเพลงจากกันง่ายๆคือเพิ่งปล่อยมาได้วันเดียวอะคือยอดวิวตอนนี้มาเป็น2,700,000กว่าแล้วว่าโอ้ลอดแม่กูลอดอยากจะบอกว่าเพลงจากกันไปง่ายๆเนี่ยเป็นการ cover เพลงใหม่ของแม่พิมรี่พายเองเนาะซึ่งเพลงนี้ศิลปินทางเวียดนามเคยเอามาร้องแล้วเนาะคือต้องยอมรับเนาะแม่ทำอะไรดูแม่คือสุดจริงๆเนาะอ่ะอย่ารอช้าไปชมเพลงจากกันไป ง่ายๆ ได้เลยค่ะ พิมรี่พายฟอลเลต เลิศเฮ้ยนิว หล่อมาก
แม่งเอ้ย รถมาเสียหน้าโรงแรมอย่างในละคร
อ่ะ เปิดประตูแล้วแบบ intro ขึ้นเลยเลิศ อ๋อ
เธอเคยสัญญาว่าไม่มีวันแยกกันไป
เลิศ โอ้ย
คำพูดนั้นรู้ไหมทำฉันละลายทุกทีคิดว่าสองเรา
แม่สวยอ่ะ อ่ะ เยอะแยะมาก
คงรักกันดี
มีความเป็น eye contact อ่ะ
ดูเธอช่างแสนดี แต่สุดท้ายทำไมเธอทำกันได้ลง กลับเป็นฉันยังคงให้อภัยเธอทุกทียอมเธอไปทุกครั้งนะช่วยเราไว้ทีทำแค่นี้เธอจะมาหลอกล
มีการให้คีย์การ์ดห้องว่ะ เลขห้องคือ 69 น่ะอ่ะเอาสิเอาสิ
วง ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมาหรือแค่อยากให้ฉันทรมานเลิกรากันฉันก็ทำได้เพียงยอมรับมองเธอเดินแยกทางไปไปกับใครที่ไม่ใช่ฉัน
สวย รถ
มันนานแค่ไหนที่ตัวฉันไม่มีเธอยืนข้างกันในที่แค่วาดฝันในวันนี้ยังคงรักและยังคิดถึงกันอยู่ไหมต่อให้รักฉันและเธอมันสลายหายไปกับฝน
อ่ะ อ่ะน้ำหก ชุดทักซิโดว่ะ
เธอคงลืมฉันไปแล้วล่ะลืมหมดแล้วเรื่องราวทั้งที่ฉันยังจดจำทุกเรื่องราว
ชุดนี้สวย มีความละมุน
ไปกับแผลในใจต่อให้เจอปัญหาชีวิตมากมายรักที่ให้เธอนั้นก็ยังเหมือนเดิ
ชุดสีขาวโลดเนาะ มีความเป็นแวมไพร์อ่ะ อ่ะ นิ้วใส่ออกมาแล้ว คือนิ้วแบบหล่อมากยุเย่มาก
ม ต่อยหัวใจจะร้าวรานต่อยในมือจะว่างเปล่าอยากที่จะก้าวเดินเรื่อยไปไม่มานั่งจมอยู่กับฝันที่ไม่เป็นจริงก็เข้าใจทุกแล้วที่ฉันงงมงายที่ยอมปล่อยเธอนั้นเดินจากไปง่ายได้
อ๋อรถ เอ้าฉากนี้รอด
แต่สุดท้ายทำไมเธอทำกันได้ลง
อ๋อ สาวฮ่องกงอีดอกสาวฮ่องกงแบบ
กลับเป็นฉันยังคงให้อภัยเธอในทุกที
พร้อมฟาดและพร้อมหยิ่งมากแม่
ยอมเธอไปทุกครั้งนะช่วยเราไว้ทีทำแค่นี้เธอจะมาหลอกลวง
อืม
ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมาหรือแค่อยากให้ฉันทรมานเลิกรากันฉันก็ทำได้เพียงยอมรับมองเธอเดินแยกทางไปไปกับใครที่ไม่ใช่ฉัน
เลิศ อ๋อ ตะลามเออเลิศ
มันนานแค่ไหนที่ตัวฉันไม่มีเธอยืนข้างกันไหมที่แค่วาดฝันในวันนี้ยังคงรักและยังคิดถึงกันอยู่ไหมต่อให้รักฉันและเธอมันสลายหายไปกับฝ
อ่ะ เล่นเปียโนเลิศ แม่สวยอ่ะ แล้วดูยิ่งแบบมีรอยแบบรอยสักรอยอะไรนะเลิศเนาะอ๋อฉากนี้คือเลิศ
น
อ่ะ ภาพ feedback เริ่มแบบอยากจะทำให้ผู้ชายจำความได้อะไรประมาณนี้เนาะ
ไหม ยืนข้างกันไหมที่แค่วาดฝัน
อ๋อเลิศฉากนี้น่ารัก
ยังคงรักคิดถึงอยู่ไหมต่อให้รักฉันและเธอมันสลายหาย
ไปกับฟ้า เช้าแล้ว อืม อ่ะสภาพโรงแรมเก่า อืม เอาสิ อ่ะคู่รักเก่า สมัยปังก่อน โหย เอาอีกแล้วแม่กูฟาดอีกแล้ว <laughs> คุณรอดอีกแล้ว คุณลืมไปเลยอ่ะว่าเป็นแม่พิมรี่พายอ่ะคือท่อนแรกที่แม่ร้องคือเราหลับตาไปแบบ คือเสียงแม่เหรอ ปกติเราก็จะได้แบบความ fierce ของแม่เนาะอย่านะคะอย่านะคะอีดอกทองอะไรอย่างเงี้ยแบบ เฮ้ยแม่พลิกบทบาทมากอ่ะคือแบบ ร้องเพลงคือแบบ ความเป็น inner การมีแบบ eye contact อะไรต่างๆอ่ะแม่ทำได้ดี เรารู้สึกแบบแม่แบบดูแบบทุ่มทุนมากเลยเนาะแบบมีความตั้งใจในการทำงานรู้สึกมีความสามารถต่างๆยอมรับการพัฒนาการของแม่คุณเลิศ แล้วยิ่งการเลือก character ยิ่งเป็นแบบพระเอกอะคือเป็นนิวอะนิวอะคือแบบโอ้ยแม่เจ้า หล่อยีนอกหล่อ คือแบบดูเป็นผู้ชายที่แบบดูเป็น sex appeal เนาะดูแบบเยอะเยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบตีบทแตกกับแม่พิมพ์อีกแม่พิมพ์ก็ แล้วช็อตที่แบบว่าเลื่อนกุญแจห้องอ่ะเบอร์ห้องคือแบบ69อ๋อ I want it I got it มากฉันอยากได้ฉันก็ต้องใช้เงินจ่ายอ่ะช็อตนี้คือเลิศแล้วก็ฉากที่เป็นแบบคุณแม่นั่งแบบใส่ชุดสีขาวเนาะที่เป็น location ที่เป็นเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแวมไพร์ Twilight มากแม่ดูแบบดูแวมไพร์ดูเป็นสาวแบบสาวหวานอะไรอย่างเงี้ยโอ้เลิศอันนี้ทำได้ดีอีกฉากหนึ่งที่เป็นแบบคุณแม่นั่งอยู่ costume คือแบบเป็นชุดแบบสาวฮ่องกงอ่ะแล้วแบบรอยสักอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่อีดอกพร้อมที่จะควักปืนมายิงมากอ่ะพร้อมฟาดโอ้เลิศอันนี้ให้ โอเคฉากเฉิมไม่ติดนะมีความเป็นแบบทวิภพนะโอ้รัชดาลัยเธียเตอร์ป่ะต้องเข้ามา อันนี้คือเลิศฉากแสงสีเสียง prop ต่างๆ คือจัดออกมาคือเกลา mood ได้ดีนะเล่าเรื่องต้องยอมรับโปรดิวเซอร์ด้วยโปรดิวเซอร์ทำงานได้ดีและตัวของนักแสดงเองก็มีความตั้งใจอันนี้ต้องยอมรับคือเลิศสำหรับใครนะคะที่อยากให้บอม reaction เพลงไหนทิ้งคอมเมนต์ใต้วิดีโอบอมเลยนะคะแล้วบอมก็จะมาทำ reaction ให้ทุกคนดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะใครชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้บอมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
คำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมาหรือแค่อยากให้ฉันทรมานเลิกรากันฉันก็ทำได้เพียงยอมรับมองเธอเดินแยกทางไปไปกับใครที่ไม่ใช่ฉัน